สวัสดีครับก็พบกับผมช่างแบงค์เช่นเคยนะครับก็ช่างแบงค์นะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับที่หายไป2คลิปก็คือป่วยนะครับฟังจากเสียงนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปอบรมที่เขาใหญ่ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับวันนี้ผมมาในช่วง ช่างซ่อมบำรุงนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนสะดืออ่างล้างจานนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับทุกท่านนะครับเปลี่ยนเองง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดมันชำรุดหรือมันตันนะครับเราซื้อเปลี่ยนใหม่เลยนะครับตัวไม่กี่บาทง่ายๆเองนะครับโอเควันนี้ซอบๆกันก่อนนะครับกับการเปลี่ยนสะดืออ่างล้างจานนะครับจะทำยังไงนะครับรบกวนกดติดตามและรอรับชมได้เลยครับไปทำกันครับโอเคครับขั้นแรกก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ทำการถอดนะครับน็อต1ตัวนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อีก1ตัวนะครับตรงท่อน้ำล้นเนี่ยครับเป็น2ตัวนะครับเพื่อเอาไปเทียบกับร้านก็ได้เพื่อความชัวร์เนาะแต่ว่ามันมี2ขนาดนะครับมันมีขนาดใหญ่กว่านี้และขนาดเท่านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับมือใหม่ไม่ต้องอายครับถอดไปเทียบที่ร้านใกล้ๆบ้านครับร้านวัสดุก่อสร้างมีขายแน่นอนนะครับโอเคครับมาถอดกันเลยครับ ขันน็อตออกได้เลยนะฮะ ง่ายๆครับผมใช้ควงแบนฝั่งนี้นะครับตัวนี้เป็นท่อน้ำทิ้ง นะครับนี่ ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นท่อน้ำล้นนะครับเวลาเราเปิดแล้วมันล้นนะครับมันล้นมันจะไม่ท่วมขึ้นมาด้านบนมันจะล้นออกด้านล่างเลยนะครับก็ใช้ครีมก็ได้ครับ ค่อยๆขันออกนะครับ ขันออกทวนเข็มนาฬิกานะครับหรือพอมันหวานแล้วเราใช้มือก็ได้นะครับมือหมุนออกได้เลย นี่ เป็นท่อน้ำล้นอย่างนี้นะครับเป็นชุดนี้เลย นะครับ โอเคครับตัวนี้ผมได้อ่างมานะครับแล้วก็ มันไม่มีอ่ะมันมีมาแค่นี้ครับผมเลยจะซื้อใส่ใหม่นะครับ ก็ไปซื้อของกันครับโอเคครับ โอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็จากที่ไปซื้อมาตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับก็ราคาแค่100 กว่าบาทเท่านั้นครับแต่ผมซื้อ100 เดียวนะครับก็จะได้เจ้าตัวนี้นะครับท่อน้ำทิ้งนะครับส่วนตัวนี้เป็นท่อน้ำล้นนะครับก็จะมีซีลยางให้มานะฮะ แล้วก็เป็นจุกนะครับเอาไว้ปิดท่อน้ำทิ้งนะครับเพื่อให้น้ำมันท่วมเนาะเวลาล้างจานแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ท่องอนะครับ ในส่วนของท่อน้ำล้นนะครับ โอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็คลายน็อตออกครับ ตัวนี้เขาจะขันติดมานะครับจากในถุงเลยนะครับคลายเจ้าตัวนี้เป็น ตัวกรองเศษอาหารนะครับ ถอดออกนะครับก็จะเจอยาง2ตัวนะครับเป็นซีลยางนะครับเป็นซีล ส่วนตัวบางเนี่ยครับตัวบางนี่ซีลด้านบนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวหนาเนี่ยเอาไว้ด้านล่างนะครับ เนี่ยฮะจะเห็นจะมี2ตัวนะครับก็คือเอาไว้รองนั่นแหละกันน้ำซึมกันน้ำหยดนะครับ นี่รองกับเจ้าตะแกรงนี้เลยนะครับผม ลองแล้วเดี๋ยวเรากดลงไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับ โอเคครับด้านล่างก็หันเจ้าด้านท่อนะครับมันจะมีท่อมีด้านล่างคือท่อน้ำทิ้งนะครับด้านข้างคือท่อน้ำล้นนะครับหันไปทาง ซิงค์ล้างจานของเรานะครับมันจะมีรูอยู่ที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็ปิดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็หันท่อน้ำล้นเนี่ยไปทางเดียวกันนะแล้วเราก็ขันน็อตก่อนนะครับด้านบนให้มันอยู่ก่อน โอเค เมื่อเราขันอยู่แล้วนะครับเราก็มา ใส่ท่อน้ำล้นนะครับซึ่งจะเป็นเจ้าตัวสี่เหลี่ยมนี้เป็นซีลยางนะครับ ใส่กับเจ้าท่องอนะครับ ตัวเล็กมีตัวเดียวนะครับเป็นตัวหนอน นี่ครับน็อตตัวนี้จะใช้ยึดกับท่อน้ำล้นนะครับ กับจุกตัวเดียวกันเลยครับ ขันเข้าไปเลยง่ายๆครับผม ทำได้แน่นอนครับแม่บ้านเปลี่ยนเองได้แน่นอนครับถ้าตันไม่ต้องตามพ่อบ้านได้เลย นะครับไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยครับตามโฮมมาร์ทมีทุกที่ครับ โอเค ปิดจุกเอาละครับคราวนี้วิธีการใส่ท่อน้ำทิ้งนะครับซึ่งมันจะเป็นท่อ2ท่อนี้นะครับมันจะสวมด้วยกันไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นท่อเกลียวให้บีบเป็นรูปหัวใจอย่างนี้เลยครับ ดูนะ บีบเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่ไปที่ เกลียวของท่อน้ำทิ้งนะครับ กดลงไปเลยครับปุ๊บมันจะคืนตัวครับนี่เรียบร้อย กลายเป็นบั๊กดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับแล้วเราก็เอาเกลียวไปใส่ที่ด้านท้ายของซิงค์อ่างล้างจานของเรานะครับ ง่ายๆครับผม โอเคขั้นตอนสุดท้ายครับประกอบเกลียวท่อน้ำทิ้งนะครับลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ โอเค เรียบร้อยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับก็จบไปแล้วกับอีกหนึ่งคลิปนะครับกับการเปลี่ยนสะดืออ่างล้างจานด้วยตัวเองง่ายๆนะครับกับช่วงช่างซ่อมบำรุงนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์แชร์ช่างแบงค์ด้วยนะครับแล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมายนะครับฝั่งนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ